จากสวัสดีทุกท่านและท่านผู้ชมวันนี้อยู่ในเกม Minecraft ครับวันนี้เราจะมารีวิวด่าน Deathmatch กันเลย อ้าว แป๊บแป๊บแป๊บละครผิดโทษ จำไม่ได้ไปดูกัน คนแมนเดรม ผมวันนี้จะมารีวิวด่าน Deathmatch
อุ้ยโอ้โห
Ladies and gentlemen
อืม
นี่ด่าน death run อยู่นี่
พ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อะไรอ่ะ
บอกวันนี้ให้แม่ขายใช่ไหม
เดี๋ยวต้องรอ
เอาได้กี่พัน
4 อุ้ย2,700 2,700ขึ้นไป
อ๋อ2,700ขึ้นไปแต่คนนึงบอก
แม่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 อย่าลืมซื้อน้ำโออิชิมาด้วย อันนี้มันละรีวิวด่าน death run กันนะครับมาดูกันว่า death run จะโหดขนาดไหนนะครับ บดให้จะเล่นอย่างนี้ตอนตัวเองถ่ายคลิปเลยได้ไหม
อุ้ย จากไหนวะ
เอาละฮะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งกด ผู้รอดชีวิตจะได้ตกลงไปฮะ เดี๋ยวเราจะดูให้ฝั่งผู้รอดชีวิตนะ ผู้รอดชีวิตก็ต้องผ่านอุปสรรคไปให้ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นการกดฝั่งโน้นอ่ะ เราจะ
แน่จริงเอามานี่เลย
แต่เราจะเห็นนะฮะ โอ้โห เราก็จะฝึกฝนนะ เงี้ย
หูโดนสี่ที
จะต้องโดดไปฮะ ตกคือตายต้องมาอยู่จุดเริ่มต้นนะฮะ โอเคก็มีแค่นี้แหละรีวิวฮะ เราต้องรีวิวแค่นี้ ที่ขอไลค์ถ้าชอบอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ1 ทุ่มไลฟ์นะครับ ไลฟ์ตอน1 ทุ่มมาเล่นด่านนี้กันเลย ถ้าใครอยากมาเล่นมาเล่นได้เลยครับ10 คน คนกด1คนและคนรอดชีวิตอีก9คน โอเคไหมครับใครจะมาเล่นเตรียมตัว1 ทุ่มแล้วมาเล่นด่าน
อู้หน้ากากทำไมมันแรงวะ
death run กันนะครับ โอเค ตรงนี้ขอรับไปก่อน